สวัสดีค่ะ พบกับช่องใบบัวใบเตย
ตาแดง ตาแดงเลยพี่น้อง
แฟมิลี่
แจ๊บแจ๊บเลยแจ๊บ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 ดูปากกันดูปากกันแจ๊บเลยนอนลง
เด็กน้อยง่วงนอนค่ะแม่ๆวันนี้
แจ๊บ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 
ได้เวลาพักของใบบัวตัวกลมแล้ว
แจ๊บแจ๊บเลยดูปากกันแจ๊บเลย แจ๊บแจ๊บแจ๊บ เออเออแจ๊บแจ๊บเลยเออดูปากกันแจ๊บเลยนอนนอนนอน
อาการง่วงนอนดูดลิ้นตัวเองแล้วค่ะ
แจ๊บแจ๊บ
กล่อมตัวเอง
แจ๊บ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 เร็ว
วันนี้ใบบัวได้กินต้นสมุนไพรนะคะ
เดี๋ยวติดคอ เออแจ๊บแจ๊บแจ๊บ
เรียกว่าต้นคอย
ตาแดงเลย
ไปนอนไปเอเอไป เด็กน้อยตาแดง
ลูกข้าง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 ให้ลูกข้างให้
แล้วลูบคางให้ ลูบคางให้เอเอ
แจ๊บแจ๊บแจ๊บเลยแจ๊บแจ๊บนอนเจออากาศเย็นดีตัว
เอานอนเด้อ โอ้หนูจะคุยกับแม่แม่เหรอ
แจ๊บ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 ไปเข้าไปหานอนเลย
ตาแดงแล้วลูกไป
เดี๋ยวแจ๊บจะกินแล้วล่ะ
ไปนอนไป วันนี้ใบบัวพักอยู่ริมคลองนะคะ เป็นคลองส่งน้ำ
ขางหน้าครับ
แล้วก็มีต้นข่อยด้วย กินใบข่อยนะคะ
นอนแล้วนิ่งแล้ว
ยืนนิ่งแล้ว ได้กินกล้วยวันนี้น่าจะ20
แจ๊บแจ๊บ
กว่าหวีได้ค่ะ ยายยายให้กินมาตลอดทางเลย เอเอแล้ว ฮะ หันก้นให้แม่ทำไม ฮะลูกละ
นอนแล้ว ตาที่รับแล้ว ตาที่รับเลย แจ๊บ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 
ยืนนิ่งเลยค่ะ
อิ่มแห้ง
ง่วงแล้วค่ะ วันนี้อิ่มมากเลย
แจ๊บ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 เลย
ยายๆให้กล้วยตั้งเยอะเลย วันนี้อ้วนกินมาตลอดทางเลยค่ะ ไปเข้ามุมไป ถ้าง่วงก็ไปนอนเด้อ เด็กน้อยหน้าตีก้นแท้ นะลูก เต็มจอเลยค่ะ เต็มจอเลย
บ่ต้องมานอนนะบ่ต้องนอนนะไปนอนคนละหมอง
จะนอนด้วยเหรอลูก นอนร้องแม่ก็นอนตรงนี้แหละ
นอนคนละหมองเลยไปคุณน่ะคิดกันนะ
มาเร็วนอนใกล้พ่อนี่ นอนลง เอเอแล้ว เอเอ เอเอ นอนเด้อล่ะ รับตาแม่สิกม
เข้าไป
เข้าป่าแล้วค่ะ
หามันนอนแล้ว
เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วย
เป็นโยกขา อยู่โลกส่วนตัวเลย อยู่โลกส่วนตัวแล้วนอนแล้ว
แห่ไปให้ปิ้งไก่มาหา แม่ไปหน้าเอาปลามาป้อน นอนลงแล้ว
เฮ้ย
ตาแดงแล้ว
นี่ นี่
นอนไปนอนไปลูกไป
เสียบลูก
ไปเอเอเด้อ
กินไรก็มองเห็นในตาเย็น
จ้าเอ ดูขาไขว่ห้างพร้อม อะไรลูก
กินบ่ได้กินบ่ได้
อะไร
กินบ่ได้
ไปนอนไปนอน วันนี้ที่พักร่มรื่นเลยต้นข่อยลูก นอน โอ้อยากคุยกับแม่แม่เอาคุยคุยใบบัว สวัสดีค่ะใบบัว
จ้าจ้าสวยจ้าสวย
จ้าสวยแม่แม่ก่อน
สวยเลยสวยไม่ละมือเลยสวยแล้วตาน่ะตาน่ะ
รู้แล้ว รู้แล้วว่าต้องการอะไร ตาเยิ้มแล้ว
คนนี่มันหลายไปมานี่นะ
เอาลองดูอ่ะพ่อจ้าเกาคางให้หนูหน่อยเดี๋ยวให้พ่อควานเขาเกาคาง
แจ๊ะแจ๊ะ
เอ๊
รับตาลงรับรับลงรับลง
น่ะเห็นไหม
ลงตา
พอพ่อควานเขาเกาคางแล้วใบบัวก็จะเหมือนจะเคิมนะเขาชอบให้คนเกาคางเขานะคะ
รับตาแจ๊ะแจ๊ะเออ
กล่อมอะนอนเอ๊ะตา
มานี่
ตาเยิ้มแล้วพ่อตาเยิ้มแล้ว เอ๊ะทิ้งตัวนอนลงลูก
ไปไปไปนอนเลย
เอ๊ะ
ไปนอนเลยไปนอนเลยนอนเลยไปนอนเลย
ลีลาเด้อค่ะ เข่าปลาเลยลูกเข่าปลาเลย
หันหลังแล้วนอนแล้วหันหลัง
อ่า
หันหลังปั๊บเข้าเดียวเลยเงียบนอนตุ่มกัน
กินหญ้าต่อนะคะ กินหญ้าต่อแล้วพ่อกล่อมนอนก็ไม่นอน
ดอกอ่อนทั่วเขาค่อยได้เว้นหรอก
ถ้าจะนอนก็ยืนหลับเอาเหมือนช้างโตเนาะ
เนี่ยมันขึ้นนะบุรี
เออแต่ตอนคืนเขาก็จะทิ้งตัวนอนลง แล้วแต่อารมณ์นางค่ะแม่แม่
กองแหวนเด้อกองแหวนตากแดด
คนนี่มันลายสิ
ขนเต็มตัวเลย ช้างสมบูรณ์ค่ะ
<laughs>
แม่หมวยเอาอะไรมาฝากใบบัวอีกแล้ว จ้าแม่หมวยก่อนจ้าแม่หมวยก่อน
จ้าสวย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 
<laughs> แสดงว่าไม่ง่วงทำท่าอยากง่วงเฉยๆเห็นของกินแล้วจ้าสวยเลย ไหนกวักกวักทำยังไงลูกกวักกวักทำไง
กวักกวักกวัก
กวักกวัก
กวัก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 
กวัก
กวักกวักกวัก
เออกวัก กวัก
กวักกวักเออ
ถ้าหิวถ้าหิวก็ทำได้ทุกอย่างค่ะ เอามาสวัสดีแม่ FC ทั้งหน้าเลยก่อนเร็วเดี๋ยวแม่พาลงละลงคลิปเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เร็ววันนี้เบิดแล้วเบิดแล้วแตงเบิดแล้ว
เบเบเบมานอน
เบิดแล้วมาพี่พี่เบิดแล้ว หนาหนาวนี่หนาวมานี่เบิดแล้วหนาวมานี่เร็ว
กินแตงกวา
เดี๋ยวแต่ขนมไปแหละเดี๋ยวรอขนมก่อนรอบสุดท้าย
มีขนมด้วย <laughs> มีขนมด้วย
ไว้ก่อนนะจ๊ะ
<laughs> ของกินเยอะแยะเลยใบบัวบอกเนี่ย คุ้มไหวก็สเล่งคุ้มไหวรถ
อยู่ใช้มันบ่อืดบ่อากาศ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มานอนลงเนี่ย ไม่ค่อยนอนกลางวันนะคะ บางทีก็ยืนหลับส่วนมากจะยืนหลับเอา
เกี่ยวมันก็ดีแบบนี้นะเกี่ยวตัวนี้
กดไลค์กดแชร์ให้ใบบัวด้วยค่ะ ลงไลน์แล้ว บรรยากาศยามพักเที่ยงเช่นเคยเหมือนเดิมในทุกวันค่ะ